ดูแลสุขภาพผิวพรรณหน้าตากันด้วยนะทุกคน อันนี้คือหน้าสดอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ หลังจากที่ทาเซรั่ม โดรนแล้วก็เลือดมังกร แล้วมนตราครีม ต่อไปก็คือขั้นตอนการทากันแดด ตัวนี้เลยนะคะ นี่ ทากันแดด นี่เลย อยากสวยไม่ต้องประหยัดนะทุกคน ราคาก็สบายกระเป๋ามากๆ บางคนบอกว่าไม่ค่อยได้ออกแดด ไม่ทากันแดดก็ได้ ไม่ใช่นะ แสงจากจอมือถือเนี่ยทำให้หน้าแก่ก่อนวัยได้นะชอบมากเลย รักมากเลย เนี่ย